สวัสดีครับคุณฟังครับ1เล่ม1บทเรียนในตอนนี้ครับผมได้หยิบเอาเนื้อหาดีๆในการชักจูงคนซึ่งเป็นบทเรียนที่อยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Art of People หรือศิลปะการอยู่กับคน บทเรียนนี้เขาจะบอกเทคนิคการจูงใจชักจูงคนแบบง่ายๆที่เราสามารถนำไปปรับใช้กันได้ผมได้รวบรวมมาให้4เทคนิคง่ายๆติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ4เทคนิคของบทเรียนการชักจูงคนจากหนังสือศิลปะการอยู่กับคนเทคนิคแรกครับเขาบอกว่าหากคุณอยากจูงใจใครสักคนให้ซื้อแนวคิดของคุณไอเดียของคุณก็จงทำให้แนวคิดของคุณนั้นกลายเป็นของพวกเขาสิ โดยเทคนิคนี้มีวิธีการง่ายๆ4ขั้นตอนครับก็คือขั้นตอนที่1อย่าพูดว่าไอเดียนี้เป็นของคุณ เช่นเวลาคนเรามีไอเดียดีๆใช่ไหมครับเราก็มักจะพูดว่าเฮ้ยผมมีแนวคิดแบบนี้นะฉันมีแนวคิดแบบนี้นะฉันมีความคิดที่จะนำเสนอแบบนี้นะ ซึ่งการแทนสรรพนามที่แทนถึงตัวเราแล้วบอกว่าฉันมีไอเดียนี้นะนั้นนะอาจจะทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่ค่อยอยากจะรับฟังครับเขาอาจจะมองว่าเราชอบอวยไอเดียของตัวเองเขาอาจจะปิดกั้นที่จะรับฟังเราเพราะทางจิตวิทยาบอกว่าผู้คนมักปิดรับความคิดเห็นของผู้อื่นที่ไม่ตรงกับความคิดของตัวเอง ซึ่งหากเราอยากเสนอว่าฉันมีไอเดียดีๆแบบนี้นะผมมีไอเดียอย่างนี้นะวิธีการง่ายๆเลยก็คือแค่ตัดสรรพนามที่แทนตัวเราออกไปซะให้เราพูดประมาณว่า มีไอเดียแบบนี้นะมีความคิดเห็นแบบนี้นะ เพียงเท่านี้ครับก็จะช่วยลดอีโก้ของอีกฝ่ายลดกำแพงของเขาลงได้ในระดับหนึ่งครับ ต่อมาขั้นที่2ครับให้บรรยายภาพแบบกว้างๆของสิ่งที่คุณคิด เพราะผู้คนชอบอะไรที่ฟังแล้วมันเข้าใจง่ายใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องอธิบายให้เห็นภาพกว้างๆแล้วปล่อยให้คนที่เราพยายามชักจูงเขาเป็นคนแต่งเติมเสริมมันด้วยจินตนาการของพวกเขาเองซึ่งหากพวกเขาสามารถนึกภาพตามเราได้แสดงว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือนำเสนอออกมา แบบนี้ครับก็จะทำให้เรามีแนวโน้มที่จะชักจูงคนให้พวกเขานั้นเห็นด้วยกับเราได้ง่ายขึ้น ต่อมาขั้นตอนที่3ครับอ้าแขนรับความคิดเห็น เวลาที่มีใครสักคนพูดอะไรออกมาจงอ้าแขนรับความคิดเห็นนั้นและชื่นชมแนวคิดของอีกฝ่ายจากใจจริง และขั้นตอนที่4ครับถ้าเกิดเราอยากบอกปัดความคิดเห็นของคนอื่นแบบเนียนๆ ขั้นตอนนี้หากอีกฝ่ายเสนออะไรที่มันไม่ค่อยเข้าท่าไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่เราต้องการให้เรานั้นบอกเขาไปว่าแนวคิดของคุณนั้นยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะและอาจจะยอดเยี่ยมได้มากกว่านี้อีกนะคะถ้าทำแบบนี้ ซึ่งการพูดแบบนี้มันเป็นการบอกปัดแบบเนียนๆแล้วก็เสนอไอเดียของเราเข้ามาเสริมแทนนั่นเอง นั่นคือ 4 ขั้นตอนในเทคนิคแรกครับ เทคนิคทำให้แนวคิดของคุณกลายเป็นของพวกเขา เราไปต่อกันที่เทคนิคที่ 2 ในการชักจูงคนกันเลยครับ เทคนิคนี้เขาบอกว่า อย่าเอาแต่ขายให้เล่าเรื่องแทน คงไม่มีใครอยากฟังคนที่เอาแต่ขายของโปรโมทสินค้าตัวเอง อวยตัวเองหรืออวยสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ หลักการนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์ออกมาให้คนดู หากมัวแต่แฝงไปด้วยผลประโยชน์ เอาแต่ขายของอวยแต่สินค้าตัวเองที่จะทำเงิน คนดูอาจจะเบื่อได้ ให้เราใช้พลังของการเล่าเรื่องให้เป็นประโยชน์ครับ เพราะคนเรารักเรื่องเล่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ซึ่งผู้เขียนบอกว่าเรื่องเล่านั้นช่วยจูงใจจับใจและโน้มน้าวความรู้สึกของผู้คนในแบบที่ไม่ค่อยมีสิ่งอื่นทำได้ขนาดนี้เลย ดังนั้นครับ อยากนั่งในใจคนจงสร้างเรื่องราวที่ดี รู้จักพัฒนาทักษะของการเล่าเรื่องทำให้เรื่องเล่าของเรานั้นเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนให้ได้ แล้วเราก็จะนั่งในใจคนครับ ต่อมาเทคนิคที่ 3 ผู้เขียนเขาบอกว่า วิธีชักจูงที่ดีที่สุด คือการหุบปากซะ หนังสือเล่มนี้ครับ ได้บอกถึงประเด็นที่เราต้องไม่ลืมครับก็คือ ถ้าเราอยากจะชักจูงผู้อื่น เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะหุบปากและรับฟังเขาด้วย ไม่ว่าเราจะอยากพูดนำเสนออยากขายของหรือโน้มน้าวใจใครสักคน วิธีที่ได้ผลก็คือการรู้จักเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่เป็นนักพูดที่บ้าน้ำลาย จงแสดงความสนใจในตัวของอีกฝ่ายอย่างแท้จริงและจริงใจ พอฟังแล้วจับใจความสิ่งที่เขาพูดครับ รู้จักยิงคำถามต่อๆไปในบทสนทนาให้ตรงกับสิ่งที่เขาเล่าออกมา บางคนแบบดูท่าทางเหมือนจะฟังก็จริงใช่ไหมครับ แต่พอถึงเวลายิงคำถามไป อ้าว คนละเรื่องซะงั้น แบบนี้ครับก็เข้าไปนั่งในใจของคนได้ยาก ผู้เขียนบอกว่าหากเราวางรากฐานด้วยการรับฟังที่ดี การพูดก็จะง่ายขึ้นอย่างน่าประหลาดเลยทีเดียวเลยครับ และเทคนิคที่ 4 ในการชักจูงคนครับก็คือ จงขอแล้วคุณจะได้ เขาบอกว่าไม่ว่าในสถานการณ์ใด ถ้าเราไม่ขอก็ย่อมไม่ได้อะไรเลย หากเรากล้าที่จะขอออกไป โอกาสก็มี 50-50 หลายคนอาจจะกลัวที่จะเอ่ยปากขอใช่ไหมครับ ลองฟังเรื่องราวของผู้เขียนที่แสดงให้เห็นว่าการขอบางสิ่งช่วยให้ได้สิ่งที่ต้องการง่ายดายแค่ไหนกัน ในปี 2005 ครับ ผู้เขียนเขาอยากจัดงานแต่งงานแบบนิวยอร์กดั้งเดิมกับแฟนของเขา แต่เขาและแฟนไม่มีเงินมากพอที่จะจัดพิธีแต่งงานนี้ และเชิญทุกคนที่รู้จักมาร่วมงานได้ทั้งหมด แฟนของเขาซึ่งเป็นนักการตลาดโดยอาชีพและนิสัยเลย เธอจึงผุดแนวคิดนอกกรอบขึ้นมา พวกเขาวางแผนที่จะติดต่อทีมเบสบอลในไมเนอร์ลีกครับ และเสนอว่าจะใช้งานแต่งงานนี้ช่วยโฆษณาทีมเบสบอลให้ เพราะตัวผู้เขียนและแฟนของเขานั้นค่อนข้างมีชื่อเสียงที่โด่งดังในวงการของสื่อและโฆษณาครับ นอกจากนี้ครับพวกเขายังจะหาสปอนเซอร์และหาคนมาช่วยออกค่าจัดงานแต่งงานในสนามเบสบอลที่สามารถเชิญแขกนับพันมาร่วมงานได้ ซึ่งแขกของผู้เขียนนั้นแต่ละคนก็เป็นคนกว้างขวางในแวดวงธุรกิจอีกด้วย หากสปอนเซอร์ใจดีรับข้อเสนอนี้ของพวกเขา พวกเขาก็จะได้รับประโยชน์มหาศาลจากงานแต่งนี้ ซึ่งบางทีครับอาจจะสร้างกระแสและเรียกความสนใจจากสื่อต่างๆได้ด้วย ส่วนผู้เขียนและแฟนก็จะได้งานแต่งงานสุดอลังการโดยไม่ต้องออกเงินเองแม้แต่น้อย แหม แนวคิดนี้ครับล้ำเลิศใช้พลังและชื่อเสียงของตัวเองได้เป็นประโยชน์จริงๆ ว่าแล้วพวกเขาจึงได้เสนอแนวคิดนี้ให้กับทีมในไมเนอร์ลีกพอได้ฟังไอเดียนี้ครับผู้จัดการทั่วไปของทีมก็ชอบแนวคิดนี้มากๆและเขาก็อยากเอาด้วย ทีนี้ทั้งคู่ก็ได้สถานที่จัดงานเรียบร้อยแล้วต่อมาพวกเขาก็ติดต่อบริษัทขายดอกไม้ครับเพื่อขอให้เป็นสปอนเซอร์ให้ติดต่อสเมอร์นอฟเพื่อขอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และขอของว่างจากร้านอาหารชื่อดังและขอชุดแต่งงานจากร้านตัดเสื้อคุณภาพนอกจากนี้ครับยังมีร้านค้าในท้องถิ่นและบริษัทระดับชาติอีกหลายแห่งรวมแล้วครับงานแต่งนี้คิดเป็นมูลค่าถึง 100,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับพวกเขายังขอให้สปอนเซอร์ช่วยบริจาคเงินสดให้กับมูลนิธิผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแห่งชาติอีกด้วยแหมงานนี้ได้ทั้งความรื่นเริงความปิติยินดีและก็ยังได้บุญกลับบ้านกันอีกด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างดีๆของเทคนิคที่ชักจูงคนให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการแบบวินวินได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายผู้เขียนแทบไม่ต้องออกเงินเลยนะครับได้จัดงานแต่งสมใจและสปอนเซอร์ต่างๆก็ได้โปรโมตตัวเองกับแขกผู้มีเกียรติกว่า 5,000 คน ทำให้พวกเขานั้นสร้างโอกาสธุรกิจมากมายตามมาครับและประหยัดเงินค่าโฆษณาได้หลายเท่าตัวเลยทีเดียวสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จากการคิดนอกกรอบที่ผู้เขียนนั้นกล้าที่จะขอรวมถึงนำเสนอในสิ่งที่อีกฝ่ายได้รับผลประโยชน์ด้วยเช่นกัน งานนี้กลายเป็นงานที่ทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ให้กับพันธมิตรและสปอนเซอร์ได้อย่างน่าทึ่งครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของทั้งสองฝ่ายอีกด้วย ศิลปะการอยู่กับคนหนังสือพัฒนาตนเองเนื้อหาน่าอ่านอีกเล่มที่รวบรวมเทคนิคการจูงใจคนในราคาที่ย่อมเยาเพียง200นิดๆเท่านั้นเนื้อหายังมีอีกหลากหลายครับที่จะช่วยพัฒนาตัวเราในการอยู่ร่วมกับผู้คนหากคุณฟังสนใจเล่มนี้ก็ลองเข้าไปเช็คราคาที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ในตอนนี้ผมก็ขอสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งครับ เทคนิคแรกครับทำให้แนวคิดของคุณกลายเป็นของพวกเขา โดยไม่ต้องพูดอวยตัวเอง ชักจูงคนให้นึกภาพตามเราให้ได้ ให้พวกเขาเสนอแนวคิดร่วมกับเรา และชื่นชมพวกเขาด้วย 2 ครับ อย่าเอาแต่ขายให้เล่าเรื่องแทน อย่ามัวแต่ขายของ อย่ามัวแต่ตักตวงผลประโยชน์ ใช้พลังของเรื่องเล่าให้เป็นประโยชน์ เพราะคนเรารักที่จะฟังเรื่องราวดีๆ แล้วเรื่องราวดีๆครับ ก็จะทำให้เรานั้นนั่งในใจคนได้ 3 ครับ วิธีชักจูงคนที่ดีที่สุดก็คือการหุบปาก หากเราอยากชักจูงผู้อื่น เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะหุบปาก และรับฟังผู้อื่นเขาด้วย และ 4 ครับ จงขอแล้วคุณจะได้ จงกล้าที่จะขอให้ใครทำอะไรบางอย่างให้คุณ แต่วงเล็บสิ่งที่จะขอนั้นต้องทำให้ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เห็นแก่ตัวขอเขาอย่างเดียวนะครับ หวังว่าบทเรียนดีๆในตอนนี้ครับ จะเป็นประโยชน์ให้คุณฟังนั้นนำไปปรับใช้กันได้นะครับ เพราะคนไม่ใช่วัตถุสิ่งของ การรับมือจึงต้องมีชั้นเชิงกันหน่อย พบกับ1เล่ม1บทเรียนที่สรุปบทเรียนดีๆจากหนังสือน่าอ่าน ในแบบที่ย่อยง่ายกระชับได้ใจความ ถ้าชอบกันก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ จะตั้งใจหาสาระดีๆในการพัฒนาตนเอง ความคิดและจิตใจมาเล่าให้กันฟังเป็นประจำ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ